ณ ชานเมืองมอสโกอันพลุกพล่านในอพาร์ตเมนต์เก่าซอมซ่อดิมิทรี หรือดิมาเด็กชายวัย สิบสอง ปีอาศัยอยู่กับอัญญาผู้เป็นแม่สองชีวิตผูกพันกันด้วยความรักและความยากจนข้นแค้นแสงสลัวของยามเช้าแทรกผ่านหน้าต่างบานเดียวส่องให้เห็นห้องที่ทรุดโทรมแต่สะอาดสะอ้านเฟอร์นิเจอร์มีเพียงไม่กี่ชิ้นบอกเล่าเรื่องราวความอัตคัดแต่บนผนังกลับเต็มไปด้วยภาพวาดดินสอสีสันสดใสฝีมือของดิมานั่นเอง ดิมาเป็นเด็กชายตัวผอมบางผมสีน้ำตาลยุ่งเหยิงดวงตาสีน้ำตาลคู่โตฉายแววเฉลียวฉลาดเกินวัยเขาเป็นเด็กที่ไวต่อความรู้สึกมองโลกผ่านเลนส์แห่งศิลปะเขามักจะพกสมุดสเก็ตภาพติดตัวอยู่เสมอบันทึกโลกรอบตัวด้วยลายเส้นที่เรียบง่ายแต่งดงามเขามีพรสวรรค์ในการวาดภาพโดยธรรมชาติสามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกผ่านภาพวาดได้อย่างน่าทึ่ง แม่ของเขาอัญญาเป็นอดีตช่างเย็บผ้าแต่สุขภาพที่อ่อนแอทำให้เธอไม่สามารถทำงานหนักได้ เธอไอเรื้อรังร่างกายซูบผอมแต่ใบหน้ายังคงเค้าความงามในอดีตเธอมักจะนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองออกไปยังโลกภายนอกด้วยแววตาเศร้าสร้อยเธอเคยใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินแต่ความฝันนั้นก็ถูกบดขยี้ด้วยความยากจนและความเจ็บป่วยความสัมพันธ์ของพวกเขาลึกซึ้งยิ่งกว่าสายเลือดแม่ลูกคู่นี้คือเพื่อนคู่คิด เป็นที่พักพิงใจของกันและกันอัญญารักลูกชายสุดหัวใจเธอชื่นชมในพรสวรรค์ของเขาและสนับสนุนให้เขาไล่ตามความฝันแม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าหนทางนั้น ช่างยากลำบาก ผ้าของพวกเขาบริสเป็นเหมือนเงาที่คอยหลอกหลอนอยู่ในบ้านชายร่างสูงใหญ่บึกบึนหน้าตาหยาบกระด้างมักเมามายไม่ได้สติอดีตเขาเคยเป็นคนงานท่าเรือแต่หลังจากตกงานก็จมอยู่กับความสิ้นหวังและสุราเขาใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมาย ระบายความโกรธเกรี้ยวและความคับข้องใจลงกับภรรยาและลูกเขาชอบดูถูกถากถางความฝันของดีมาและมักจะทำลายภาพวาดของเขา out of style ทุกๆวันดีมาจะตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อไปขายหนังสือพิมพ์ที่หัวมุมถนนใกล้ๆกับสถานีรถไฟใต้ดินเขามักจะแบ่งเวลามาวาดรูป ในสวนสาธารณะบันทึกภาพผู้คนและบรรยากาศรอบตัวลงในสมุดสเก็ตภาพของเขารายได้อันน้อยนิดจากการขายหนังสือพิมพ์และภาพวาดเล็กๆน้อย ฮ่าฮ่า กลายเป็นเงินประทังชีวิตของครอบครัว ในเช้าวันหนึ่งขณะที่ดีมากำลังเดินขายหนังสือพิมพ์ตามปกติท่ามกลางผู้คนที่เร่งรีบเด็กน้อยก็ได้พบกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเขาชนเข้ากับชายคนหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจสีน้ำหลากสีในกระเป๋าหกและเสื้อโค้ทราคาแพงของชายคนนั้นชายคนนั้นคืออีวานเปโตรวิชโวคอฟเจ้าของหอศิลป์ชื่อดังในมอสโกชายวัยห้าสิบห้าปีรูปร่างภูมิฐานแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบรนด์เนมราคาแพงใบหน้าคมคาย ดวงตาเฉียบคมบ่งบอกถึงความฉลาดและประสบการณ์ชีวิตเขามีหนวดเคราที่ได้รับการตกแต่งอย่างดีนี่ ไอ้หนู แกทำอะไรลงไป รู้ไหมว่าเสื้อโค้ทตัวนี้ราคาเท่าไหร่อีวานตะคอกด้วยความโกรธดีมาตกใจจนหน้าซีดเขารู้ว่าเขาไม่มีปัญญาชดใช้ค่าเสียหายแน่ๆ ผมผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจดีมาพูดเสียงสั่นอีวานมองดีมาด้วยสายตาโกรธเคือง แต่เมื่อเขาสังเกตเห็นแววตาเศร้าสร้อยและความหวาดกลัวของเด็กชาย รวมถึงสมุดสเก็ตภาพที่เก่าและชำรุดในมือเล็กๆคู่นั้นความโกรธของเขาก็เริ่มจางลงแกมีอะไรอยู่ในนั้นอีวานถามเสียงอ่อนลง ดีมาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเปิดสมุดสเก็ตภาพให้อีวานดูภายในนั้นเต็มไปด้วยภาพวาดผู้คนสถานที่และสิ่งของต่างๆที่ดีมาพบเจอในชีวิตประจำวันภาพวาดเหล่านั้นแม้จะเรียบง่ายแต่ก็เปี่ยมไปด้วยอารมณ์และความคิดสร้างสรรค์ อีวานพิจารณาภาพวาดเหล่านั้นด้วยความสนใจเขามองเห็นพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กชายคนนี้แกวาดรูปเก่งนี่อีวานเอ่ยชมแต่แกต้องระวังมากกว่านี้ผมขอโทษจริงๆครับดีมาพูดซ้ำ ผมจะพยายามหาเงินมาชดใช้ค่าเสียหายให้คุณอีวานถอนหายใจช่างมันเถอะถือว่าฟาดเคราะห์ไปเขาหยิบนามบัตรออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วยื่นให้ดีมาฉันชื่ออีวานเปโตรวิชเป็นเจ้าของหอศิลป์โวคอฟถ้าแกสนใจเรื่องศิลปะ มาหาฉันได้ทุกเมื่อดีมารับนามบัตรมาด้วยความประหลาดใจขอบคุณครับอีวานยิ้มมุมปากฉันชอบเด็กที่มีความฝันจำไว้ว่าอย่าทิ้งความฝันของแกพูดจบอีวานก็เดินจากไป ทิ้งให้ดีมายืนงงอยู่กับนามบัตรในมือเหตุการณ์ในวันนั้นจุดประกายความหวังเล็กๆในใจของดีมาเขารู้สึกว่าโชคชะตาอาจกำลังนำพาเขาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเขาเก็บนามบัตรของอีวานไว้อย่างดี และตั้งใจว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องไปหาชายคนนั้นให้ได้แต่ชีวิตของดีมาก็ไม่ได้ง่ายดายนักวันหนึ่งอัญญาเกิดล้มป่วยลงอาการไอของเธอแย่ลงมากเธอต้องการยาและค่ารักษาพยาบาลดีมาพยายามทำงานหนักขึ้นขายหนังสือพิมพ์และวาดรูปมากขึ้นแต่รายได้ก็ยังไม่เพียงพอ ในระหว่างนั้นเองเขาก็ได้บังเอิญพบกับโซเฟียอันเดรฟนาโวนโควาหญิงชราใจดีผู้เป็นมารดาของอีวานโซเฟียเป็นหญิงชราที่น่ารักและอ่อนโยน เธอหลงใหลในการเย็บปักถักไทชอบออกมาเดินเล่นในเมืองพร้อมกับคอลเลกชันงานปักของเธอโซเฟียอันเดรฟนามักจะหลงลืม และสับสนในบางครั้งแต่ความเมตตาและความอบอุ่นของเธอนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง ในบ่ายวันหนึ่งขณะที่ดีมากำลังขายหนังสือพิมพ์อยู่ใกล้ๆสวนสาธารณะเขาสังเกต เห็นโซเฟียอันเดรฟนา กำลังเดินโซเซอยู่กลางถนนท่ามกลางรถราที่วิ่งขวักไขว่ดูเหมือนเธอจะหลงทางและสับสนดีมารีบวิ่งเข้าไปหาเธอ คุณยายครับคุณยายเป็นอะไรหรือเปล่าครับดีมาถามด้วยความเป็นห่วงโซเฟียอันเดรฟนาหันมามองดีมาด้วยแววตาเลื่อนลอยฉันฉันจำทางกลับบ้านไม่ได้เธอพูดเสียงสั่นดีมาจับมือโซเฟียอันเดรฟนาอย่างเบามือไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วยคุณยายเอง ดีมาพาโซเฟียอันเดรฟนาไปนั่งพักที่ม้านั่งในสวนสาธารณะเขาถามไถ่ รายละเอียดเกี่ยวกับบ้านของเธอและพยายามปลอบโยนเธอด้วยคำพูดที่อ่อนโยน ในขณะเดียวกันรถคันหนึ่งเกือบจะพุ่งเข้าชนโซเฟียอันเดรฟนาแต่ดีมาก็สามารถดึงเธอออกมาได้ทันคุณยายระวังหน่อยนะครับดีมาพูดด้วยน้ำเสียงที่ห่วงใยโซเฟียอันเดรฟนามองดีมาด้วยแววตาซาบซึ้งขอบใจมากนะ พ่อหนุ่มหลังจากที่ดีมามั่นใจว่าโซเฟียอันเดรฟนาปลอดภัยและจำทางกลับบ้านได้แล้ว เขาก็ขอตัวกลับไปทำงานต่อแต่โซเฟียอันเดรฟนากลับดึงมือเขาไว้ เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่ม เธอพูด เธอชื่ออะไร ผมชื่อดีมาครับ ดีมา โซเฟียอันเดรฟนาทวนชื่อ เธอเป็นเด็กดีมาก ขอบใจที่ช่วยเหลือฉันนะ ไม่เป็นไรครับคุณยายผมยินดี โซเฟียอันเดรฟนายิ้มอย่างอ่อนโยน ฉันอยากตอบแทนเธอ เธอกล่าว เธอต้องการอะไร ดีมาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เขานึกถึงแม่ที่กำลังป่วยหนัก และต้องการยา ผมผมอยากได้เงินไปซื้อยาให้แม่ครับ โซเฟียอันเดรฟนาหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาและหยิบเงินจำนวนหนึ่งส่งให้ดีมา นี่เอาไปซื้อยาให้แม่ของเธอนะ ดีมาลังเลที่จะรับเงิน แต่แต่มันเยอะเกินไปครับ รับไปเถอะฉันอยากช่วย โซเฟียอันเดรฟนาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ดีมารับเงินมาด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณมากครับคุณยาย ขอให้แม่ของเธอหายป่วยเร็วๆนะ โซเฟียอันเดรฟนาอวยพร ครับขอบคุณครับ ดีมากล่าวลาโซเฟียอันเดรฟนาและรีบกลับไปหาแม่ เมื่ออีวานรู้เรื่องราวทั้งหมด เขาก็รู้สึกประทับใจในตัวดีมามากยิ่งขึ้น เขาเห็นถึงความกตัญญูความเมตตาและความกล้าหาญของเด็กชายคนนี้อีวาน จึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือดีมาอย่างจริงจัง เขาเชิญดีมามาที่หอศิลป์ของเขา และเสนอตัวเป็นครูสอนวาดรูปให้ดีมา ฉันเห็นพรสวรรค์ในตัวเธอดีมา อีวานพูด ฉันอยากให้เธอได้เรียนรู้เทคนิคการวาดภาพอย่างถูกต้อง ดีมารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก จริงเหรอครับ ขอบคุณมากครับคุณอีวาน แต่เธอต้องสัญญากับฉันนะว่าเธอจะตั้งใจเรียนและไม่ทิ้งความฝันของเธอ ครับผมสัญญา ดีมายิ้มกว้าง อีวานเริ่มสอนดีมาเกี่ยวกับพื้นฐานการวาดภาพเทคนิคการใช้สี และองค์ประกอบศิลป์ดีมาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วพรสวรรค์ของเขาฉายแววโดดเด่น อีวานรู้สึกภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้มาก ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างดีมาและอีวานก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วดีมาเคารพอีวานเหมือนพ่อ ส่วนอีวานก็เอ็นดูดีมาเหมือนลูกชายอีวานมักจะเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้ดีมาฟังรวมถึงเรื่องราวในวัยเด็กที่เขาเติบโตมาอย่างยากลำบาก ฉันเองก็เคยจนมาก่อนดีมา อีวานเล่า ฉันเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนพ่อแม่ของฉันทำงานหนักมาก แต่ก็ยังไม่พอกินพอใช้ ฉันใฝ่ฝันอยากเป็นจิตรกรแต่ก็ไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์วาดรูป แล้วคุณอีวานทำอย่างไรครับ ดีมาถามด้วยความอยากรู้ วันหนึ่งฉันบังเอิญทำหมึกหกใส่ภาพวาดของจิตรกรชื่อดังคนหนึ่งฉันกลัวมาก คิดว่าจะต้องถูกลงโทษแต่จิตรกรคนนั้นกลับไม่โกรธ เขาเห็นพรสวรรค์ในตัวฉันเขาก็เลยมอบอุปกรณ์วาดรูปชุดหนึ่งให้ฉันเป็นของขวัญ และสอนให้ฉันรู้จักการวาดภาพ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันได้เป็นจิตรกรอย่างทุกวันนี้ อีวานเล่าด้วยแววตาเป็นประกาย เหมือนกับผมเลย ดีมาพูด คุณอีวานก็เหมือนกับจิตรกรคนนั้นที่เมตตาต่อผมอีวานยิ้มอฉันเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตขอเพียงแค่เรามีความฝันมีความพยายามและได้รับโอกาส เรื่องราวในอดีตของอีวานสร้างแรงบันดาลใจให้กับดีมาเป็นอย่างมากเขาตั้งใจเรียนวาดภาพอย่างขยันขันแข็งและพัฒนาฝีมือขึ้นอย่างรวดเร็ว ในระหว่างนั้นเองดีมาก็ได้เผชิญกับอุปสรรคอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือกาลิน่าเจ้าของร้านเสื้อผ้าหรูหรา และเป็นคู่ค้าของอีวานเธอเป็นหญิงสาวสวยทันสมัย แต่จิตใจเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาเธอไม่ชอบที่เห็นดีมาได้รับความสนใจจากอีวานอ และรู้สึกอิจฉาในพรสวรรค์ของเด็กชายเธอจึงวางแผนกลั่นแกล้งดีมา กาลิน่าจงใจใส่ร้ายดีมาว่าขโมยของในร้านของเธอ และพยายามยุยงให้อีวานไล่ดีมาออกไป โชคดีที่อีวานเป็นคนฉลาดและยุติธรรมเขาสืบสวนเรื่องราวทั้งหมด จนพบว่าดีมาเป็นผู้บริสุทธิ์ และกาลิน่าเป็นคนใส่ร้าย เธอทำแบบนี้ทำไมกาลิน่า อีวานถามด้วยน้ำเสียงผิดหวัง ฉันฉันขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจ กาลิน่าพูดเสียงสั่น ฉันผิดหวังในตัวเธอมาก อีวานพูด เธอไม่ควรตัดสินคนอื่นจากภายนอกและไม่ควรอิจฉาริษยาคนอื่น กาลิน่ารู้สึกละอายใจต่อการกระทำของตนเองเธอสำนึกผิดและขอโทษดีมา อีวานให้อภัยกาลิน่าแต่เขาก็เตือนเธอว่าอย่าทำผิดซ้ำอีกเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ดีมาได้เรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเขาจะต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายอีกมากมายแต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้ หลังจากเรื่องร้ายๆผ่านพ้นไปในที่สุดวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของดีมาก็มาถึง นั่นคือวันเปิดนิทรรศการภาพวาดเดี่ยวครั้งแรกของเขาที่หอศิลป์โวคอฟภาพวาดของดีมาถูกจัดแสดงอย่างสวยงามภายใต้แสงไฟสปอตไลท์แต่ละภาพบอกกล่าวเรื่องราวและความรู้สึกของผู้คนในสังคมผ่านมุมมองที่บริสุทธิ์และจริงใจของเด็กชายผู้คนมากมายมาร่วมชมนิทรรศการรวมถึงอัญญาและบริสอัญญารู้สึกภาคภูมิใจในตัวลูกชายมาก เธอมองดีมาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังส่วนบริส หลังจากที่ได้เห็นความสำเร็จของลูกชายเขาก็เริ่มรู้สึกละอายใจต่อการกระทำที่ผ่านมาเขาตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเลิกเหล้าและหางานทำ นิทรรศการของดีมาประสบความสำเร็จใจอย่างมากผู้ชมต่างชื่นชมในพรสวรรค์และความคิดสร้างสรรค์ของเด็กชายภาพวาดของดีมาขายได้เกือบหมดและเขาก็ได้รับคำชมเชยจากนักวิจารณ์ศิลปะมากมาย ดีมารู้สึกขอบคุณอีวานและโซเฟียอันเดรฟนาที่ให้โอกาสและสนับสนุนเขามาโดยตลอด เขารู้ว่าถ้าไม่มีพวกเขาทั้งสองชีวิตของเขาคงจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงขอบคุณมากครับคุณอีวานคุณโซเฟียอันเดรฟนาที่ช่วยเหลือผมดีมากล่าวด้วยความซาบซึ้งเธอสมควรได้รับมันดีมาอีวานพูดเธอเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์และความมุ่งมั่นฉันเชื่อว่าเธอจะประสบความสำเร็จในอนาคตใช่แล้วดีมาโซเฟียอันเดรฟนาพูดเสริมอย่าลืมความฝันของเธอนะ ครับผมจะไม่ลืมดีมายิ้มเรื่องราวของดีมากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความยากจนและความยากลำบากไม่ใช่อุปสรรคที่ขวางกั้นความฝันขอเพียงแค่เรามีความมุ่งมั่นอดทนและไม่ยอมแพ้เราก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นและก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ดีมายังคงตั้งใจทำงานและพัฒนาฝีมือการวาดภาพของเขาต่อไปเขากลายเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ภาพวาดของเขาถูกจัดแสดงในหอศิลป์หลายแห่งทั่วโลกและขายได้ในราคาสูง ดีมาไม่เคยลืมความยากลำบากในอดีตเขาก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนที่มีพรสวรรค์ทางศิลปะให้ได้รับโอกาสในการศึกษา และพัฒนาฝีมือดีมาเชื่อว่าทุกคนควรได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันไม่ว่าพวกเขาจะเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยหรือยากจนก็ตาม หลายปีผ่านไปดีมาเติบโตเป็นชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จ เขาแต่งงานกับหญิงสาวที่น่ารักและใจดีมีครอบครัวที่อบอุ่น และมีความสุขอัญญายังคงอยู่เคียงข้างดีมาคอยเป็นกำลังใจ และสนับสนุนเขาเสมอส่วนบริส หลังจากเลิกเหล้าได้สำเร็จเขาก็หางานทำและกลายเป็นพ่อที่ดีขึ้น ดีมายังคงติดต่อกับอีวานและโซฟีอันเดรฟนาอยู่เสมอเขารู้สึกขอบคุณทั้งสองคน ที่เป็นเหมือนแสงสว่างนำทางชีวิตของเขาดีมามักจะกลับไปเยี่ยมพวกเขาทั้งสองคนที่หอศิลป์โวคอฟและพาลูก ฮ่าฮ่า ของเขาไปรู้จักกับบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา คุณปู่คุณย่าครับนี่คือลูกๆของผมเองครับ ดีมาแนะนำลูกๆของเขากับอีวานและโซฟีอันเดรฟนาเด็กๆมองอีวานและโซฟีอันเดรฟนาด้วยแววตาชื่นชม พวกเขารู้ว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนที่สำคัญมากสำหรับพ่อของพวกเขา สวัสดีครับค่ะคุณปู่คุณย่า เด็กๆกล่าวทักทาย อีวานและโซฟีอันเดรฟนายิ้มอย่างอบอุ่น สวัสดีจ้าหลานๆดีมาเล่าเรื่องราวในอดีตของเขาให้ลูกๆฟังเขาอยากให้ลูกๆได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่สำคัญจากเรื่องราวของเขา พ่ออยากให้ลูกจำไว้นะ ดีมาพูด ว่าความกตัญญูความเมตตาและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ครับค่ะพ่อ เด็กๆตอบ ดีมายังคงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ยอดเยี่ยมต่อไปเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่มากมาย ดีมาใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงสังคมเขาวาดภาพเพื่อสะท้อนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม และกระตุ้นให้ผู้คนหันมาใส่ใจ และช่วยเหลือกันในบั้นปลายชีวิตดีมาได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในจิตรกรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเขาดีมารู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของตนเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาก็คือการที่เขาสามารถใช้พรสวรรค์ของเขาในการช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ เรื่องราวของดีมาเป็นบทพิสูจน์ว่าความฝันไม่มีวันตายตราบใด ที่เรายังมีความหวังความมุ่งมั่น และความพยายามดีมาเริ่มต้นจากเด็กชายยากจนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าซอมซ่อแต่เขาก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้ ดีมายังคงจดจำคำพูดของอีวานที่เคยบอกเขาไว้ว่า ฉันเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตขอเพียงแค่เรามีความฝันมีความพยายาม และได้รับโอกาสดีมาใช้ชีวิตตามคำพูดนั้นเขาทุ่มเท ให้กับความฝันทำงานหนัก และไม่เคยยอมแพ้แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย และในที่สุดเขาก็ได้รับโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ดีมาไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในฐานะจิตรกรเท่านั้น เขายังประสบความสำเร็จในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเขาใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เรื่องราวของดิมาเป็นเรื่องราวของความหวังความฝัน และแรงบันดาลใจเป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่าอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาและจงเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง หลายปีต่อมาในค่ำคืนอันเงียบสงบณกรุงมอสโกดิมา ในวัยชรา นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างภาพวาดชิ้นสุดท้ายของเขาวางอยู่บนขาตั้ง ภาพนั้นเป็นภาพของสวนสาธารณะที่เขาเคยพบกับโซเฟียอันเดรฟนาเป็นครั้งแรก ภาพนั้นเต็มไปด้วยสีสัน และความทรงจำ ดิมายิ้มอย่างอ่อนโยนเขานึกถึงเรื่องราว ในอดีตนึกถึงความเมตตาของอีวานและโซเฟียอันเดรฟนานึกถึงความรักของอัญญาและนึกถึงความฝันที่เขาเคยมี ดิมาหลับตาลงอย่างช้าๆ ลมหายใจของเขาแผ่วเบาลงในมือของเขายังคงกำพู่กันอันโปรดเอาไว้ และแล้วดิมาก็จากไปอย่างสงบทิ้งไว้เพียงเรื่องราวอันงดงาม ที่จะถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนานเรื่องราวของเด็กชายผู้ไม่พ่ำแต้มแพทย์ โชคชะตาเรื่องราวของความฝันความหวัง และแรงบันดาลใจเรื่องราวของดิมาจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ อพาร์ตเมนต์เล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและคราบน้ำตาบัดนี้เงียบสงัดลงแล้ว แต่จิตวิญญาณของดิมายังคงอยู่ที่นั่นในภาพวาดของเขาในความทรงจำของผู้คนที่เขารัก และในหัวใจของทุกคนที่เคยได้ยินเรื่องราวของเขาดิมาจากไปแล้ว แต่เรื่องราวของเขายังคงอยู่เรื่องราวของเขาจะถูกเล่าขานต่อไป จากรุ่นสู่รุ่นเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายให้กล้าที่จะฝันให้กล้าที่จะต่อสู้ และให้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะเรื่องราวของดิมาคือเรื่องราวของพวกเราทุกคนเรื่องราวของมนุษย์ ผู้มีความฝันและพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความฝันนั้น แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าไปแล้วความมืดเข้าปกคลุมอพาร์ตเมนต์แต่ภาพวาดของดิมายังคงเปล่งประกายอยู่ในความมืดราวกับจะบอกว่าอย่ายอมแพ้จงสู้ต่อไปแล้วสักวันหนึ่งความฝันของคุณจะเป็นจริงอและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของดิมาเด็กชายผู้มาจากอพาร์ตเมนต์หลังเล็กสู่จิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เปลี่ยนแปลงโลกด้วยปลายพู่กันและหัวใจที่งดงาม การครั้งหนึ่งนานมาแล้วณกรุงมอสโกอันหนาวเหน็บมีเด็กชายนามว่าดิมาผู้มีความฝัน อันยิ่งใหญ่ เขาฝันว่าสักวันหนึ่ง เขาจะได้เป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียง ดิมาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆเก่าๆ กับอัญญาผู้เป็นแม่สองแม่ลูกยากจนมากบ่อยครั้งที่พวกเขาไม่มีแม้แต่เงินจะซื้ออาหารแต่ถึงกระนั้นดิมาก็ไม่เคยละทิ้งความฝัน ทุกๆวันดิมาจะออกไปขายหนังสือพิมพ์ที่หัวมุมถนน เขาเก็บเงินทุกรูเบิลที่หามาได้ซื้ออุปกรณ์วาดรูปราคาถูกและใช้เวลาว่างทั้งหมดไปกับการฝึกฝนฝีมือ ดิมามีพรสวรรค์ โดยธรรมชาติ เขาสามารถวาดภาพทุกอย่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นผู้คนสัตว์สิ่งของหรือทิวทัศน์ภาพวาดของเขาเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและอารมณ์ แต่ดิมาก็รู้ดีว่าพรสวรรค์อย่างเดียว ไม่เพียงพอเขาต้องเรียนรู้เทคนิคการวาดภาพจากผู้เชี่ยวชาญ และนั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนามากที่สุด วันหนึ่งโชคชะตาก็เข้าข้างดิมา เขาบังเอิญทำสีหกใส่เสื้อโค้ททอราคาแพงของชายคนหนึ่งชายคนนั้น คืออีวานเปโตรวิชโวคอฟเจ้าของหอศิลป์ชื่อดัง อีวานโกรธมากในตอนแรก แต่เมื่อเขาเห็นภาพวาดของดิมาเขาก็รู้สึกทึ่งในพรสวรรค์ของเด็กชายอีวาน จึงตัดสินใจให้โอกาสดิมา เขาเสนอดิมาให้มาเรียนวาดภาพที่หอศิลป์ของเขา ดิมาแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองนี่คือโอกาสที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด ในที่สุด เขาก็จะได้เรียนรู้เทคนิคการวาดภาพจากผู้เชี่ยวชาญ ดิมาตั้งใจเรียนมากเขาพัฒนาฝีมือขึ้นอย่างรวดเร็วอีวานเอง ก็รู้สึกภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้เขาเห็นแววของจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ในตัวดิมาแต่ชีวิตก็ไม่ได้ง่ายดายสำหรับดิมาเสมอไปเขายังคงต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งความยากจนความอิจฉาริษยาและการดูถูก แต่ดิมาก็ไม่เคยยอมแพ้เขายังคงต่อสู้เพื่อความฝัน ด้วยความมุ่งมั่นอดทนและกำลังใจจากอัญญา อีวานและโซเฟียอันเดรฟนาในที่สุดความพยายามของดิมาก็สำเร็จผลเขาจัดนิทรรศการภาพวาดเดี่ยวครั้งแรก และประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ดิมากลายเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงภาพวาดของเขาถูกจัดแสดงไปทั่วโลกผู้คนมากมายชื่นชมในพรสวรรค์และความคิดสร้างสรรค์ของเขา ดิมาไม่เคยลืมความยากลำบากในอดีตเขาก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนที่มีพรสวรรค์ทางศิลปะดิมาอยากให้เด็กเหล่านั้นได้รับโอกาส เหมือนกับที่เขาเคยได้รับเรื่องราวของดิมากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าเราจะเกิดมายากจนแค่ไหนแต่ถ้าเรามีความฝันมีความพยายาม และไม่ยอมแพ้เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ และนี่คือเรื่องราวของดิมาจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มาจากอพาร์ตเมนต์หลังเล็กสู่โลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ดิมาชายชราในวัย แปดสิบ ปีนั่งอยู่บนระเบียงบ้านพักตากอากาศริมทะเลสาบไบคาล เขามองออกไปยังทิวทัศน์อันงดงามเบื้องหน้าภาพวาดชิ้นสุดท้ายของเขาวางอยู่บนขาตั้งมันเป็นภาพของเด็ก ชายคนหนึ่งกำลังนั่งวาดรูปอยู่ริมถนนดิมายิ้มภาพนั้นทำให้เขานึกถึงตัวเขาเองในวัยเด็กเด็กชายผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่ เด็กชายผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาดิมาหลับตาลงอย่างช้าๆเขาได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าเขาได้ทำตามความฝันเขาได้ช่วยเหลือผู้อื่น และเขาก็ได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้กับโลกใบนี้ มรดกแห่งความฝัน มรดกแห่งความหวัง และมรดกแห่งแรงบันดาลใจ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หลายปีหลังจากเรื่องราวของดิมากลายเป็นตำนานยังมีเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งนามว่านิโคไลเขาอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโวโลกห่างไกลจากความเจริญรุ่งเรืองของมอสโกที่ซึ่งเรื่องราวของดิมาถูกจดจำในฐานะศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ โคนย่าเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อของเขาเป็นชาวประมงส่วนแม่เป็นแม่บ้าน พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านไม้ หลังเล็กๆเก่าๆ โคนย่ารักการวาดรูปเหมือนกับดิมาเขาไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์วาดรูปดีๆ จึงใช้ถ่านไม้ และเศษกระดาษที่หาได้วาดรูปทิวทัศน์ รอบๆหมู่บ้านของเขา โคนย่ามีพรสวรรค์โดยธรรมชาติแม้จะไม่มีใครสอนแต่เขาก็สามารถวาดรูปได้อย่างน่าทึ่งภาพวาดของเขาเต็มไปด้วยชีวิตชีวา และอารมณ์ผู้คนในหมู่บ้านต่างชื่นชมในฝีมือของเขา วันหนึ่งโคนย่าได้ยินเรื่องราวของดิมาจากนักเดินทางที่ผ่านมาเขาประทับใจในเรื่องราวของดิมามาก และตั้งใจว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องเดินตามรอยเท้าของดิมาให้ได้ โคนย่าเริ่มฝึกฝนฝีมืออย่างหนักเขาวาดรูปทุกวันทุกคืน เขาศึกษาภาพวาดของดิมาจากหนังสือเก่าๆที่เขาขอยืมมาจากห้องสมุดโคนย่าใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่ง เขาจะได้ไปมอสโกไปเหยียบหอศิลป์โวคอฟสถานที่ที่ดิมาเคยฝึกฝนฝีมือ แต่แล้ววันหนึ่งโชคชะตาก็เล่นตลกกับคนย่าพ่อของเขาประสบอุบัติเหตุ ระหว่างออกหาปลาทำให้ไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปครอบครัวของคนย่าตกอยู่ในความยากลำบากแม่ของเขาต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว คนย่ารู้สึกเสียใจมากเขาอยากจะช่วยแม่แบ่งเบาภาระแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเขาไม่มีความสามารถพิเศษอย่างอื่นนอกจากวาดรูป ซึ่งดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ ในสถานการณ์เช่นนี้ คนย่าเริ่มหมดหวังเขารู้สึกว่าความฝันของเขาช่างห่างไกลเหลือเกินเขาทิ้งพู่กัน และกระดาษหันไปช่วยแม่ทำงานบ้าน และดูแลพ่อที่ป่วย วันหนึ่งขณะที่คนย่ากำลังนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างเขาก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินร้องไห้เข้ามาในหมู่บ้านเธอแต่งตัวมอมแมมเสื้อผ้าขาดวิ่น คนย่าเดินออกไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้น เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เขาถาม เด็กผู้หญิงเงยหน้าขึ้นมองคนย่าใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำตา ฉันฉันหลงทางฉันจำทางกลับบ้านไม่ได้ เธอสะอื้น คนย่ารู้สึกสงสารเด็กผู้หญิงคนนั้น เขานึกถึงตัวเองตอนที่ยังเด็กเขาเองก็เคยหลงทางและรู้สึกหวาดกลัวเช่นกัน ไม่ต้องกลัวนัก คนยาพูดปลอบ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง คนย่าพาเด็กผู้หญิงคนนั้นไปที่บ้านของเขาเขาให้เธอดื่มน้ำ และกินขนมปังแม่ของคนย่าช่วยทำแผลที่ขาให้กับเด็กผู้หญิง ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการหกล้ม เธอชื่ออะไร คนย่าถาม ฉันชื่ออันนา เด็กผู้หญิงตอบ เธอมาจากไหน ฉันมาจากหมู่บ้านอื่น ฉันมาที่นี่กับพ่อแม่ แต่เราพลัดหลงกัน คนอย่าใช้เวลาทั้งวันในการตามหาพ่อแม่ของอันนาเขาถามชาวบ้านทุกคนที่เขาพบเจอแต่ก็ไม่มีใครรู้จักพ่อแม่ของอันนาเลย คนย่ารู้สึกกังวลมากเขากลัวว่าอันนาจะไม่ได้พบกับพ่อแม่ของเธออีก แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขายังคงตามหาพ่อแม่ของอันนาต่อไป ในที่สุดความพยายามของคนย่าก็สำเร็จผลเขาพบพ่อแม่ของอันนาที่หมู่บ้านข้างเคียงพวกเขากำลังตามหาอันนาอย่างร้อนรน พ่อแม่ของอันนารู้สึกดีใจมากที่ได้พบกับลูกสาวอีกครั้งพวกเขาขอบคุณคนย่าที่ช่วยเหลืออันนา ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม พ่อของอันนาพูด เธอเป็นคนดีมาก ไม่เป็นไรครับ คนย่าตอบ ผมดีใจที่ได้ช่วย ก่อนจากกันอันนายื่นบางสิ่งให้กับคนย่ามันคือตุ๊กตาไม้ตัวเล็กๆแกะสลักเป็นรูปนก ฉันให้เธอ อันนาพูด ขอบคุณที่ช่วยเหลือฉัน คนย่ารับตุ๊กตาไม้มาด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณมากนะอันนา หลังจากวันนั้น คนย่าก็เก็บตุ๊กตาไม้ตัวนั้นไว้เป็นอย่างดีมันเป็นเครื่องเตือนใจให้เขาระลึกถึงความเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่น คนย่ากลับมาวาดรูปอีกครั้งเขาตั้งใจฝึกฝนฝีมือ และพัฒนาเทคนิคการวาดภาพของเขา คนย่าวาดรูปอันนาและตุ๊กตาไม้ที่เธอให้เขาภาพนั้นเป็นภาพที่สวยงาม และเต็มไปด้วยอารมณ์ คนย่านำภาพวาดของเขาไปแสดงที่งานประจำปีของหมู่บ้านผู้คนมากมายต่างชื่นชมในฝีมือของเขาและภาพวาดของเขาก็ขายได้ในราคาสูง คนย่านำเงินที่ได้ไปซื้ออุปกรณ์วาดรูปใหม่ๆ และแบ่งส่วนหนึ่งให้กับแม่เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว ข่าวคราวเรื่องพรสวรรค์ของคนย่าแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จนไปถึงหูของภัณฑารักษ์คนหนึ่งจากการมอสโกภัณฑารักษ์เดินทางมาที่หมู่บ้านของโคนย่าเพื่อชมภาพวาดของเขา ภัณฑารักษ์รู้สึกประทับใจในฝีมือของโคนย่ามาก เขาเสนอมอบทุนการศึกษาให้กับโคนย่าเพื่อไปเรียนศิลปะที่มอสโก โคนย่ารู้สึกดีใจมากนี่คือโอกาสที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด ในที่สุดเขาก็จะได้เดินตามรอยเท้าของดิมา โคนย่าเดินทางไปมอสโกเขาเข้าเรียนที่สถาบันศิลปะที่มีชื่อเสียง และได้เรียนรู้เทคนิคการวาดภาพจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ โคนย่าตั้งใจเรียนมากเขาพัฒนาฝีมือขึ้นอย่างรวดเร็วและกลายเป็นหนึ่งในนักเรียนที่เก่งที่สุดของสถาบัน โคนย่าไม่เคยลืมความเมตตาของอันนาและครอบครัวของเธอเขายังคงติดต่อกับพวกเขาอยู่เสมอและส่งเงินไปช่วยเหลือครอบครัวของอันนาเป็นประจำหลายปีผ่านไปโคนย่ากลายเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงภาพวาดของเขาถูกจัดแสดงในหอศิลป์หลายแห่งทั่วโลก ผู้คนมากมายชื่นชมในพรสวรรค์และความคิดสร้างสรรค์ของเขา โคนย่าประสบความสำเร็จในอาชีพการงานแต่เขาก็ไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเองเขากลับไปเยี่ยมหมู่บ้านของเขาเป็นประจำและช่วยเหลือเด็กๆที่มีความสามารถทางศิลปะแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โคนย่ากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้ไม่ว่าเราจะเกิดมายากจนหรือร่ำรวย เรื่องราวของโคนย่าเป็นเรื่องราวของความหวังความฝันและความพยายามเป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่าอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาและจงเชื่อมั่นในพลังของตัวเองโคนย่าได้เดินตามรอยเท้าของดิมาเขาประสบความสำเร็จ ในฐานะจิตรกรและได้ช่วยเหลือผู้อื่น และนี่คือเรื่องราวของโคนย่าเด็กชายผู้มาจากหมู่บ้านเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำโวลก้าสู่จิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ผู้สานต่อตำนานของดิมา และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นต่อไปการครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำโวลก้ามีเด็กชายนามว่าโคนย่าผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่เขาฝันว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงโคนย่าเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งความฝันเขามีพรสวรรค์โดยธรรมชาติและเขาก็ฝึกฝนฝีมืออย่างหนัก วันหนึ่งโคนย่าได้ช่วยเหลือเด็กผู้หญิงที่พลัดหลงกับพ่อแม่ ความเมตตาของเขาได้สร้างความประทับใจให้กับครอบครัวของเด็กผู้หญิงและพวกเขาก็มอบตุ๊กตาไม้ ให้กับเขาตุ๊กตาไม้ตัวนั้นกลายเป็นเครื่องรางนำโชคของโคนย่ามันเตือนใจให้เขาระลึกถึงความเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่น โคนย่าตั้งใจทำงานและพัฒนาฝีมือการวาดภาพของเขาในที่สุดเขาก็ได้รับทุนการศึกษาไปเรียนศิลปะที่มอสโก โคนย่ากลายเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่เขาก็ไม่เคยลืมความเมตตาที่เขาเคยได้รับโคนย่ากลับไปเยี่ยมหมู่บ้านของเขาเป็นประจำและช่วยเหลือเด็กๆที่มีความสามารถทางศิลปะเรื่องราวของโคนย่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้และนี่คือเรื่องราวของโคนย่าจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ผู้สืบสานตำนานของดิมาและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นต่อไป